เปิดปฏิบัติการปราบปรามองค์กรค้ายาเสพติดฆ่าทวงเงินยานรก ค้น สิบสี่ จุดเครือข่ายพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปราม ร่วมกับตำรวจภูธรภาค เก้า และเจ้าหน้าที่ปปส ได้เปิดปฏิบัติการตรวจค้น สิบสี่ จุด สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีได้มีกลุ่มคนร้าย ใช้พาหนะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนพกสั้นยิงนายสุชาติหรือปู อายุ สี่สิบแปด ปี เครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดตรัง ก่อนขับรถยนต์คันดังกล่าวหลบหนี ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนจนทราบว่ามูลเหตุในคดีนี้มาจากการที่ผู้ตายติดค้างเงินค่ายาเสพติด กับนายสมหมาย พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ ซึ่งมีประวัติก่อคดีอุกฉกรรจ์และมีหมายจับคดียาเสพติดหลายคดี ปัจจุบันได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ชายแดนแต่ยังคงชักใยสั่งการเครือข่ายอยู่เบื้องหลังเรื่อยมา ซึ่งในคดีนี้นายสมหมายได้จ้างวานให้กลุ่มมือปืน ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้ลงมือก่อเหตุ โดยเมื่อเวลา หกนาฬิกาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ได้เปิดปฏิบัติการปราบปรามองค์กรค้ายาเสพติด ฆ่าทวงเงินยานรก ปิดล้อมตรวจค้นสถานที่เพื่อจับกุมเครือข่ายของนายสมหมายในพื้นที่จังหวัดตรัง จังหวัดภูเก็ต และกรุงเทพมหานคร รวมทั้งสิ้น สิบสี่ จุด ซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ตามหมายจับจำนวน แปด ราย เก้า หมายจับ ผลการตรวจค้นได้มีการตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืนจำนวน สี่ กระบอก เครื่องกระสุนปืน ห้าสิบสี่ นัด ยาบ้า สองร้อยหกสิบสอง เม็ด ยาไอซ์ หนึ่ง ถุง พร้อมกับยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการขยายผลถึงขบวนการและผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป